ลิขิต ปาฏิหาริย์ เราทำสิ่งที่ไม่ธรรมดาได้ยังไง ผู้แต่ง ดอกเตอร์โจ ดิสเพนซา แปลโดย ดอกเตอร์อังคณามาศรังสรรค์ และโค้ชจิ๊บ อติการหนุนภักดี เมื่อคุณพบตัวคุณอยู่ในปัจจุบันขณะอันแสนกว้างใหญ่ พลังงานของคุณไม่ได้พุ่งออกจากตัวคุณไปยังอดีตและอนาคต ตอนนี้คุณกำลังถอนพลังงานจากอดีตที่คุ้นชินและอนาคตที่คาดเดาได้ คุณไม่ต่อวงจรเดิมในหนทางเดิม ไม่ลดหรือส่งสัญญาณให้ยีนเดิมด้วยการรู้สึกถึงอารมณ์แบบเดิมแล้ว ถ้าคุณทำตามกระบวนการนี้ต่อไปเรื่อยๆ คุณจะเรียกคืนพลังงานทั้งหมดกลับสู่ตัวเอง ด้วยการทำลายพันธนาการคุณไว้กับความเป็นจริงในปัจจุบันที่สร้างจากอดีต สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะคุณถอนความสนใจและพลังงานออกจากโลกภายนอก แล้ววางมันไว้ในโลกภายในของคุณ คุณสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นรอบตัว ตอนนี้คุณมีพลังงานในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่แล้ว ไม่น่าแปลกใจเลยที่ความสนใจของคุณจะเริ่มล่องลอยไปทั่วอีกครั้ง ขณะยังนั่งสมาธิต่อไป ร่างกายของคุณจะเริ่มหงุดหงิดและหมดความอดทน เพราะมันต้องการทำบางสิ่งบางอย่าง เนื่องจากที่ผ่านมาคุณโปรแกรมมันให้ตื่นนอนและทำกิจวัตรตามเดิมทุกวัน มันอยากเลิกทำสมาธิ ลืมตา แล้วมองไปที่คนนั้นคนนี้ มันอยากได้ยินเสียงทีวี หรือคุยโทรศัพท์กับใครสักคน มันอยากลิ้มรสอาหารแทนที่จะนั่งเฉยๆ มันอยากสูดกลิ่นกาแฟ หอมกรุ่นเหมือนทุกเช้า และมันอยากรู้สึกถึงบางอย่าง เช่น น้ำอุ่นจากฝักบัวก่อนเริ่มต้นวัน ร่างกายอยากสัมผัสความเป็นจริงทางกาย ผ่านประสาทสัมผัส เพื่อโอบรับอารมณ์ และเป้าหมายของคุณคือ สร้างสรรค์ความเป็นจริงจากโลกที่อยู่เหนือประสาทสัมผัส ซึ่งไม่สามารถนิยามได้ด้วยร่างกายในฐานะจิตความคิด แต่ด้วยตัวคุณที่เป็นจิตความคิด ดังนั้นเมื่อคุณตระหนักถึงโปรแกรมที่สร้างและพาร่างกายกลับมายังปัจจุบันขณะอีกครั้ง ร่างกายคุณพยายามหวนไปหาอดีตอันคุ้นชิน เพราะมันอยากอยู่ในอนาคตที่คาดเดาได้ แต่คุณดึงมันกลับมาแต่ละครั้งที่คุณเอาชนะนิสัยอัตโนมัติเหล่านั้น นั่นแปลว่าความตั้งใจของคุณยิ่งใหญ่กว่าโปรแกรมที่ตั้งไว้ ทุกครั้งที่ดึงร่างกายกลับมายังปัจจุบันขณะ คล้ายการฝึกให้สุนัขนั่ง คุณฝึกฝนร่างกายให้เข้ากับจิตความคิดใหม่ แต่ละครั้งที่คุณตระหนักถึงโปรแกรมที่สร้างไว้ และพยายามอย่างหนักเพื่อกลับไปสู่ปัจจุบันขณะ คุณกำลังแสดงออกว่าความตั้งใจของคุณยิ่งใหญ่กว่าโปรแกรมที่สร้างไว้ หากความสนใจของคุณรวมถึงพลังงานหวนกลับคืนสู่ปัจจุบันขณะ และคุณเฝ้าสังเกตว่าเมื่อไหร่อยู่และเมื่อเมื่อใดไม่อยู่กับปัจจุบัน ไม่ช้าไม่นาน ร่างกายคุณจะเริ่มศิโรราบ มันเป็นขั้นตอนของการกลับคืนสู่ปัจจุบันทุกขณะ ครั้งที่คุณรู้ตัวว่าหลุดกลับไปเริ่มทำลายพันธนาการ ระหว่างคุณกับความเป็นจริงอันคุ้นชิน และเมื่อคุณกลับมายังปัจจุบันขณะ สิ่งที่คุณกำลังทำคือ หาทางหลุดพ้นจากอัตลักษณ์ในโลกทางกายภาพ และเปิดประตูสู่สนามควอนตัม ส่วนที่ยากที่สุดในทุกสงครามคือศึกสุดท้าย นั่นหมายถึงตอนที่ร่างกายในฐานะจิตความคิดถึงจุดเดือด ทำให้คุณคิดว่าไม่สามารถไปใกล้กว่านี้ได้แล้ว ทำให้คุณอยากหยุดและกลับสู่โลกของประสาทสัมผัส คุณพยายามมุ่งมั่นต่อไป คุณก้าวเข้าสู่สิ่งที่ไม่รู้จักอย่างแท้จริง ไม่ช้า ไม่นาน คุณจะเริ่มทำลายอาการเสพติดอารมณ์ของตัวเองได้ เมื่อคุณก้าวข้ามสู่ความรู้สึกผิด ความทุกข์ และความกลัว ความหงุดหงิด ความขุ่นมัว หรือความรู้สึกไร้ค่า คุณได้ปลดปล่อยร่างกายเป็นอิสระจากโซ่ตรวนของอุปนิสัย และอารมณ์ที่ทำให้คุณติดอยู่กับอดีต ผลก็คือ คุณปลดปล่อยพลังงาน ซึ่งตอนนี้กลับคืนสู่ตัวคุณ เมื่อร่างกายปลดปล่อยพลังงานของอารมณ์ที่ถูกกักขังไว้จนหมด มันก็ไม่ใช่จิตของความคิดอีกต่อไป คุณค้นพบว่าอีกด้านหนึ่งของความกลัวคือความกล้าหาญ อีกด้านของความขัดสนคือความสมบูรณ์พูนสุข และข้ามพ้นความสงสัยของคุณไป จึงจะพบความรู้ความเข้าใจ เมื่อคุณก้าวสู่สิ่งที่ไม่รู้ และปล่อยวางความโกรธเกลียดของตัวเอง คุณค้นพบความรัก และความเห็นอกเห็นใจ มันเป็นพลังงานเดียวกันกับ ซึ่งถูกกักเก็บไว้ในร่างกาย และในตอนนี้มันพร้อมให้คุณใช้ในการออกแบบชะตาชีวิตใหม่ ดังนั้นเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะเอาชนะตัวเอง หรือความทรงจำและชีวิตของคุณ คุณทำลายพันธนาการที่มีกับทุกสิ่ง ทุกคน ทุกแห่งและทุกช่วงเวลา ซึ่งเชื่อมโยงคุณกับความเป็นจริงของปัจจุบันที่สร้างจากอดีต เมื่อคุณเอาชนะความโกรธหรือขัดข้องใจ ปลดปล่อยพลังงานที่ถูกกักขังไว้ในอดีตให้เป็นอิสระ และเรียกพลังนั้นคืนสู่ตัวคุณ ขณะปลดปล่อยพลังสร้างสรรค์ทั้งหมดที่ผูกไว้กับอารมณ์เอาชีวิตรอด ทั้งภายในตัวคุณ และรอบตัวคุณ คุณกำลังสร้างสนามพลังของตัวเองขึ้นรอบกาย ในเวิร์กช็อปขั้นสูง เราวัดผลของการเรียกพลังงานคืน เรามีผู้เชี่ยวชาญในการใช้เครื่องมืออันละเอียดอ่อน เรียกว่าเครื่องถ่ายภาพการปล่อยประจุก๊าซ ซึ่งมีเซ็นเซอร์ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ เรียกว่าเสาอากาศสปุตนิก พัฒนาโดย ดอกเตอร์คอนสแตนติน โครอตคอฟ มันวัดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าภายในห้องเวิร์กช็อปที่เพื่อดูว่าพลังงานเปลี่ยนแปลงอย่างไรระหว่างที่เวิร์กช็อปดำเนินไป ในวันแรกของเวิร์กช็อป บางครั้งพวกเราเห็นว่าค่าพลังงานในห้องตก นั่นเกิดขึ้นเนื่องด้วยเมื่อเราเริ่มทำสมาธิ และนักเรียนของเราต้องการเอาชนะตัวเอง โดยการทำลายพันธนาการของพลังงานผูกมัดพวกเขาเอาไว้กับทุกคน และทุกสรรพสิ่งในความเป็นจริงที่รู้จัก พวกเขาเรียกพลังกลับคืนสู่ตัวเอง พวกเขาดึงพลังงานจากสนามพลังที่ใหญ่กว่า สนามพลังในห้องนั้นจึงเล็กลง ระหว่างที่ผู้เข้าร่วมเริ่มสร้างสนามพลังขึ้นรอบๆร่างกายของเขา ตอนนี้พวกเขาต่างมีพลังเพียงพอที่จะใช้ในการออกแบบชะตาชีวิตตัวเอง แน่นอนว่าเมื่อทั้งกลุ่มเอาชนะตัวเองได้ในวันแรก ในที่สุดพวกเขาก็เริ่มสร้างสนามแสงของตัวเอง เมื่อพลังงานของพวกเขาแผ่ขยายกว้างขึ้นในแต่ละวัน พวกเขาเริ่มกระจายพลังงานไปยังพลังงานภายในห้อง ผลก็คือเราได้เห็นประจักษ์ว่าพลังงานในห้องเพิ่มขึ้น เพื่อดูว่าบางครั้งผลลัพธ์ที่ได้เป็นอย่างไร ผมเป็นคนที่งานยุ่งมากคนหนึ่ง บางวันผมเพิ่งกลับจากการเวิร์กช็อปหรือว่าอีเวนต์ติดต่อกันสามวัน ผมตื่นตอนเช้าและคิดถึงการประชุมสามกลุ่ม ที่ผมวางแผนไว้สำหรับวันนั้นกับพนักงานกลุ่มต่างๆ ผมซักซ้อมในใจว่าผมต้องพูดเรื่องอะไรบ้าง ผมยังคิดถึงอีเมลที่ต้องตอบก่อนเข้าประชุม แล้วก็คิดถึงเที่ยวบินที่ต้องไปขึ้นช่วงบ่าย แล้วก็เตือนตัวเองว่าต้องโทรศัพท์ระหว่างนั่งรถไปสนามบิน คุณคงพอนึกออก ระหว่างที่เป็นเช่นนั้น ผมนึกถึงคนแบบเดิมที่ต้องเจอ สถานที่เดิมที่ต้องไป สิ่งเดิมที่ต้องทำ ในช่วงเวลาเดิมของความเป็นจริงอันคุ้นชินที่รู้จักอยู่แล้ว ผมตระหนักว่ากำลังเตรียมพร้อมสำหรับสมองและร่างกาย ราวกับว่าอนาคตนั้นเกิดขึ้นแล้ว ผมได้สติว่าความสนใจของผมอยู่ที่อนาคตที่คาดเดาได้ และผมหยุดคิดถึงสิ่งที่รู้จัก และดึงตัวเองกลับมาสู่ปัจจุบันขณะ เมื่อทำแบบนั้น ผมเริ่มตัดและรื้อวงจรการเชื่อมต่อเส้นประสาทเหล่านั้น จากนั้นผมอาจอารมณ์อ่อนไหวเล็กน้อย เริ่มหมดความอดทน รวมทั้งหงุดหงิดนิดหน่อยเมื่อคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ และเมื่ออารมณ์คือบันทึกเรื่องราวในอดีต และจุดที่ผมวางความสนใจไว้คือ จุดที่ผมวางพลังงานไว้ ผมตระหนักว่ากำลังทุ่มเทพลังงานไปกับอดีต จากนั้นฮอร์โมนความเครียดอาจจะกระตุ้นสมองของผม ร่างกายเข้าสู่คลื่นเบต้าความถี่สูง ผมต้องดึงมันกลับมายังปัจจุบันขณะอีกครั้ง เมื่อทำเช่นนั้น ผมไม่ได้จุดและต่อวงจรเดิมในสมอง และกำลังถอนพลังงานออกจากอดีต หากผมตระหนักถึงความคิดเดิมที่เชื่อมโยงกับความรู้สึกคุ้นชินเดิม และหยุดความรู้สึกเดิมได้ ผมก็ไม่ได้วางเงื่อนไขให้กับร่างกายติดกับอดีตอีกต่อไป และไม่ได้ส่งสัญญาณถึงยีนเดิมในแบบเดิม หากอารมณ์คือผลจากประสบการณ์ในสภาพแวดล้อมนั้น และถ้าสภาพแวดล้อมเป็นตัวส่งสัญญาณให้ยีน เช่นนั้น เมื่อคุณหยุดรู้สึกถึงอารมณ์เดิมได้ คุณก็ไม่ได้เลือกและควบคุมยีนเดิมได้ ทำงานตามหนทางเดิมอีกแล้ว นั่นไม่เพียงส่งผลต่อสุขภาพของตัวคุณเอง แต่มันหยุดการทำงานพร้อมร่างกายสำหรับอนาคตเดิมบนพื้นฐานของชีวิตในอดีต เมื่อคุณยับยั้งความรู้สึกคุ้นชินได้ คุณกำลังเปลี่ยนโปรแกรมยีนของร่างกาย เมื่อฮอร์โมนความเครียดระยะยาวลดการแสดงออกของยีนสุขภาพดี และก่อให้เกิดโรคได้ ทุกครั้งที่คุณสามารถหยุดความรู้สึกที่เชื่อมโยงกับความเครียดได้ คุณไม่ได้วางเงื่อนไขให้ร่างกายเสพติดอารมณ์ความเครียดนั้นอีกต่อไป ถ้าผมทำได้ดี เอาชนะความคิดและอารมณ์คุ้นชินที่มีต่ออดีต และอนาคตที่รู้จัก อนาคตที่คาดเดาได้ รวมถึงอดีตอันคุ้นชินที่ผมเคยใช้ยืนยันมัน จะไม่มีอยู่ทั้งในทางพลังงาน ระบบประสาท ชีวภาพ เคมี ฮอร์โมน และยีน จะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไป ถ้าผมไม่จุดและต่อวงจรเดิมด้วยการคิดถึงความทรงจำที่มีต่อผู้คนหรือสิ่งของในเวลาและสถานที่หนึ่ง และเฝ้าพาตัวเองกลับสู่ปัจจุบันขณะ ผมเรียกคืนพลังงานกลับสู่ตัวเอง ดังนั้นอดีตอันคุ้นชินและอนาคตที่คาดเดาได้ไม่มีอยู่อีกต่อไป ตอนนี้ผมอยู่ในจุดอิ่มเอมของปัจจุบันขณะอันกว้างใหญ่ และมีพลังงานพร้อมสรรสร้าง ผมสร้างสนามพลังขึ้นรอบกายผม ทุกครั้งที่พยายาม บางครั้งใช้เวลานานหลายชั่วโมง เอาชนะตัวเอง และค้นหาพื้นที่ที่เรียกว่า ปัจจุบันนิรันดร์ แล้วก็ทำได้จริง ผมมักคิดเหมือนกันทุกครั้งว่า มันช่างคุ้มค่าจริงๆ